สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาพูดกันในเรื่องของ basic selecter นะครับ ซึ่ง basic selecter เนี่ยนะครับก็จะเป็น selector พื้นฐานเลยนะครับ ที่ใช้สำหรับการเข้าไปจับกับ element นะครับ element หรือว่าพวก class แล้วก็พวก ไอ ดี นะครับอ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็น basic นะครับ ซึ่งผมจะพูดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งทั้งหมดทุกหัวข้อเลย ซึ่งถ้าหากว่าเราจะไปดูว่ามีการเขาเรียกที่เขาเรียกว่า basic selecter ยังไงบ้างเนี่ย เอกสารเนี้ยของ jquery dot com เนี่ยเขาก็ให้ให้ลิงก์มาครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า specific specification นะครับ ให้เข้าไปดูได้ก็ลองเข้าไปดูนะ เข้าไปดูได้เออรู้สึกว่าจะ copy ไม่ได้นะครับอ๋อได้ครับอ่าเดี๋ยวลองเปิดดูนะฮะ เปิดดู specification นี่นะครับ ก็จะเป็นเว็บของ ดับเบิลยู สาม ซี นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Cascading Style Sheet นะครับ อ่าก็จะมีอ่าหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับ ซี เอส เอส นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ ตัวนี้ คือเป็นมาตรฐานนะครับ เป็น ดับเบิลยู สาม ซี นี่เป็นองค์กรที่สร้างมาตรฐานเกี่ยวกับเว็บนะครับ ทั้ง เอช ที เอ็ม แอล ทั้ง html แล้วก็ ซี เอส เอส เลยนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะฮะสำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น all selector all selector เนี่ยก็คือ select ทุกอย่าง ทุกๆอย่างที่อยู่ในแท็ก body นะครับ เนี่ย เอาหมดนะครับ ไม่เว้นเลยนะครับ ทุกอย่างเลย อยู่อยู่ในแท็ก body เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ก็ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมลองรันตัวอย่างนี้ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองก๊อปตัวอย่างนี้ไปรันดูนะครับอืม นะครับ ปึ๊บ อ่า อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดนะครับ อืม หน้านี้เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยให้ ให้ไปจับที่ body นะครับ คือตัวนี้ทั้งหมดเลยนะ นะครับ แล้วก็ให้ทำการไฟล์ครับ ไฟล์ดาวนี่คือไฟล์ทั้งหมดเลย แล้วก็ ไปเรียกเนี่ย ฟังก์ชัน css นะครับ ให้กำหนดเป็น border สาม solid red นะครับ ก็คือให้สั่งให้ใส่ border นะครับ ใส่ border ขนาด สาม พี เอ็กซ์ นะครับ เป็นเส้นตรง เป็นสีแดงนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอา ขนาดนะครับ length เนี่ยคืนเข้ามา ให้กับ element เขานะครับ เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ prepend นะครับ prepend ก็คือ แทรกไป ไอหลังจากที่ body แล้วนะครับ prepend คือแทรกก่อนครับ แทรกก่อน แล้วก็ เป็นแท็ก เอช สาม นะครับ เอช สาม แล้วก็ element count นะ ก็คือจำนวนของ element ทั้งหมดที่มีอยู่ในหน้าเอกสารนั้นนะ แล้วก็ต่อมาก็ element found แล้วก็คือเจอ element ก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ห้า element found ก็คือเจอทั้งหมด ห้า element นะครับ อ่า คือบาง element เนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตานะครับ มันบางบางทีมันก็เป็น text node เป็นแค่ช่องว่างช่องเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็น text node นะครับ ใน JavaScript อ่าสำหรับตัวอย่างนี้ก็ คงจะหายงงกันแล้วนะครับ ชึบ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามา ลุยกันต่อนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็น class selector นะครับ อันนี้ผมขอทำตัวอย่างเองดีกว่านะครับ class selector เนี่ยก็จะเป็นการ select นะครับ อะไรก็ตามเนี่ยที่มี class ที่มี class นะครับ ดังต่อไปเนี่ย เนี่ยที่อยู่ใน selector นั่นแหละครับ ให้จะจะไปทำอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่เราเลย อ่าเดี๋ยวผมลองเขียนของผมเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมบอกว่าเออ div ตัวหนึ่งนะครับ class เท่ากับ เท่ากับ hot ประมูลนะครับ อ่าผมก็ทำการทำซ้ำกด control D รัวๆนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยผมใส่หนึ่งเข้าไป เพื่อไม่ให้มันซ้ำกับสองตัวข้างบนนะครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็บอกว่าเฮ้ย เอาไป select ที่เป็นจุด hot promote เนี่ยครับ แล้วก็ให้กำหนด ซี เอส เอส นะครับ กำหนด ซี เอส เอส เป็น border นะครับ หนึ่ง px อ๋อ หนึ่ง px solid sharp red นี้ก็ได้นะครับปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ ตึ๊บเห็นไหมครับ สองตัวบนเนี่ย อันนี้จะเป็นคลาส hot promote เห็นไหมครับแต่ตัวล่างนี่ไม่ใช่นะครับเป็น hot promote หนึ่ง อ่า ก็ตรงตัวนะครับตัวสำหรับตัวนี้ คลาสนะครับ จะใช้ใน selector เนี่ยเป็นจุดนะครับจุด แล้วก็ตามด้วยชื่อคลาสนะครับ สำหรับคลาสที่ไม่ใช่มันก็จะไม่ select นะครับ แล้วก็หลังจากหลังจาก selector เสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกใช้ method ฟังก์ชันอะไรที่ เราได้เรียนกันไปนะครับ หรือว่า เออเราก็จะอาจจะดูตามตัวอย่างก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวถัดมาครับ ตัวถัดมาเนี่ยเป็นการ select element นะครับ select element หมายความว่า select element html นะครับเป็นเป็นแท็ก จะเป็นแท็กนะครับแท็กที่อยู่ใน body นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนี้ครับ อ่าเรามี div นะครับ div อีกแล้วนะครับ division division แล้วก็พิมพ์เข้าไป asdf นะครับ ไม่รู้จะยกตัวอย่างอะไรละต่อมา p นะครับ p นี่ นะครับ แล้วก็ ต่อไปอีก tag span นะครับ อืมหนึ่งสองสามแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ เวลา เราจะ จับ เป็น element นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยทื่อๆนะครับ เดี๋ยวสมมติว่าเราจะจับ div นะครับ แล้วก็พิมพ์ div อย่างนี้เลย แล้วก็จะทำอะไรก็ว่าไปนะครับ hide นี่ก็คือซ่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า A D F ก็จะถูกซ่อนไป จะเหลือแค่ Q W E R นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม อ่า ฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นการ element selector นะครับ ก็จะใส่ชื่อของ element เข้าไปเลย ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยเขียน JavaScript เนี่ย มันก็จะไปใช้งานเหมือนกับฟังก์ชัน get element by tag name ครับ อ่า ต่อไปนะครับ ไอ ดี selector ครับ ตัวนี้จะมีเครื่องหมาย sharp นะครับ ใช้เครื่องหมาย sharp นำหน้า แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี นะครับ เอาไว้สำหรับ select ไอ ดี นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น ไอ ดี ที่ชื่อว่า hot ประมูลแล้วกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ไปใส่กับ tag p id เท่ากับ tag span id เท่ากับ โอ้ผิดผิดนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการให้ ไอ ดี ที่เป็น ไอ ดี hot ประมูล อ่า ผมลืมไปอย่างหนึ่งครับ สำหรับ ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นเป็นกฎนะครับ ไอ ดี เนี่ย จะใช้ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เออ ไม่ใช่นะครับ ไอ ดี เนี่ย สามารถที่จะมีแค่ ไอ ดี เดียวในเอกสารหมายหมายความว่า ในเอกสารเนี่ยจะมี ไอ ดี อยู่ได้แค่ชื่อเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเราอ่าเราใช้ ไอ ดี อย่างนี้เนี่ย มันจะผิดนะครับ เราจะต้องเติมหนึ่งเข้าไปอย่างนี้ อันนี้ อันนี้จะได้นะครับ แต่ถ้าหาก ไอ ดี ชื่อซ้ำกันในในหน้าเอกสารเนี่ย มันจะผิดหลักนะครับ อืม อันนี้เป็นข้อกำหนดนะครับ ซึ่งเราจะเราจะไม่มีการใช้ ไอ ดี ซ้ำนะครับ จะไม่เหมือนกับ class class เนี่ยจะสามารถใช้ซ้ำได้ ทีนี้เราก็บอกว่าให้ hide นะครับ เราก็มาดูผลกัน ตึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมี S D F นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สำหรับการการ select ไปที่ ไอ ดี นะครับ ซึ่งก็จะไปตรงกับฟังก์ชัน get element by ไอ ดี นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น multiple selector นะครับ คือการ select หลายๆ หลายๆ เงื่อนไขนะครับ ก็คือ select ตามที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะก๊อปตามตัวอย่างไปรันดูนะครับ เพราะว่า ผมยังนึกตัวอย่างไม่ได้นะครับ ก็ดูตามนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ ลองดูนะครับ ตึ๊บ อ่าเดี๋ยวผมขอดูโค้ดข้างล่างนะครับอ่ามันก็จะ มีแท็ก div ตัวหนึ่งครับ ชื่อไอ้ข้อความข้างในก็เป็น div นะครับ แล้วก็จะมี p class my class p class not my class นะครับ แล้วก็มีแท็ก span ข้างในจะใส่ span นะครับ selector เนี่ยบอกว่า select ไปที่ div แล้วก็ span แล้วก็ p ที่เป็น class ชื่อว่า my class นะครับ แสดงว่าตัวนี้ยังไม่ถูก select นะครับ แล้วก็ select แล้วเนี่ยให้ไปใส่กรอบนะครับ สาม px อ่าเส้นตรงนะครับ ให้กำหนดเป็นสีแดงนะครับเราลองดูผลการรันนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ not my class เนี่ยจะไม่มานะครับ เห็นไหมครับออกมานะครับ แต่ว่า ไม่ได้ใส่เป็น กรอบสีแดงนะครับ ก็จะเป็นว่างๆ ก็ โอเคครับ หมดแล้วนะครับสำหรับ Basic Selector พบกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับ jQuery นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่า ข้อเสนอแนะดีๆนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ในกระทู้ของเว็บบอร์ดของเรานะครับ